สวัสดีครับรีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผม เป็นมีดพกเล็กพร้อมฝักนะครับ ไม้พยูงดำลายแดงนะครับ สวยมากเลยนะครับ ในกล้องจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ตัวจริงสวยมาก เป็นสีไม้เดิมนะครับ ครับผม ใบมีดทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับ ใบยาว 4.5 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.3 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะครับ ด้ามยาว 4.5 นิ้ว มองไม่ค่อยชัดนะครับ ฝนเม็ดฝนโดนกล้องนะครับ เป็นด้ามโผล่ท้ายนะครับ เจาะรูให้ล้อเชือกนะครับ ตกแต่งสันนะครับ และทำคมหลอกนะครับ ครับผม มาพร้อมฝักนะครับผม เล่มนี้นะครับผมราคา 2,200 รวมส่งนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ